สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำข้อสอบวัดระดับภาษาญี่ปุ่น JLPT N5 Part คำศัพท์ในส่วนของคำที่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวไปดูข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะโคโนะมัจินิวะยูเมนะทาเตโมโนะกะอาริมัสนะคะ โคโนะนะคะ แปลว่า นี้ มาจิ เมือง ยูเมนะ มีชื่อเสียง ทาเตโมโนะ ตึก หรืออาคาร อาริมัสแปลว่า มี เอามารวมกันนะคะ ก็จะได้ว่า เมืองนี้มีตึกที่มีชื่อเสียง ทีนี้โจทย์ข้อที่หนึ่งนะคะ ให้เรามาดูทาเตโมโนะค่ะ ทาเตโมโนะจะมีความหมายเหมือนกับ choice ข้อไหนคะ เดี๋ยวเรามาดูทีละข้อกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งบิรุ แปลว่าตึก อาคาร choice ข้อที่สองโอจะ ชา choice ข้อที่สามโคเองสวนสาธารณะ choice ข้อที่สี่เคคิเค้กดังนั้นตอบข้อที่ choice ข้อที่หนึ่งค่ะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ 誕生日は6月15日です。誕生日วันเกิด 6月15日วันที่15เดือนมิถุนายน เอามารวมกันนะคะ วันเกิดคือวันที่15เดือนมิถุนายน โจทย์ของข้อที่สองให้มาดูตรงคำว่าทันโจบิค่ะนะคะ ว่าจะตรงกับ choice ข้อไหนนะคะ ข้อที่หนึ่ง choice ข้อที่หนึ่งเทคคงชิมาชิตะ แต่งงาน choice ข้อที่สองเทสึโตกะฮาจิมาริมาชิตะ การสอบได้เริ่มต้นขึ้น choice ข้อที่สามคุนิเอะคาเอริมาชิตะ กลับประเทศ Choice สุดท้ายค่ะ choice ข้อที่สี่ อุมาเรมาชิตะ เกิด นะคะ วันเกิดก็คือ เราเกิดนั่นเองนะคะ ก็คือ ดังนั้นตอบ choice ข้อที่สี่ค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สามค่ะ 夏休みに両親と旅行しました。夏休みวันหยุดฤดูร้อน เลียวชิง พ่อแม่ โต๊ะ แปลว่ากับ เลียวโคชิมาชิตะ เที่ยว เอามารวมกัน เที่ยวกับพ่อแม่ในวันหยุดฤดูร้อน ทีนี้โจทย์ข้อที่สามนะคะ ให้มาดูตรงเลียวชิง เลียวชินนะคะ จะเหมือนกับ choice ข้อไหนคะ เดี๋ยวเรามาดูทีละข้อกันนะคะ ถ้าเป็นข้อที่หนึ่งนะคะโคโดโมะ โคโดโมะทาจิ ก็คือพวกเด็ก choice ข้อที่สองจิจิ ก็คือพ่อ ฮาฮะแม่ choice ข้อที่สามอาเน่พี่สาว choice ข้อที่สี่โทโมดาจิ เพื่อน ดังนั้นตอบ choice ข้อที่สองค่ะ ต่อไป ข้อที่สี่ค่ะ โอเทอะไรวะอาจิราเดส โอเทอะไร ห้องน้ำอาจิระ ทางโน้น เอามารวมกัน ห้องน้ำอยู่ทางโน้น ทีนี้โจทย์ข้อที่สี่นะคะ ให้เรามาดูตรงโอเทอะไรค่ะ ก็คือห้องน้ำเนาะ choice ข้อไหนแปลว่าห้องน้ำคำที่เหมือนกัน คือคำไหนคะ คือข้อไหนคะ เดี๋ยวเรามาดูทีละข้อกันค่ะ ข้อที่หนึ่ง ปูรุสระว่ายน้ำ ข้อที่สองโทอิเระห้องน้ำ choice ข้อที่สามอปาโตอพาร์ตเมนต์ choice สุดท้าย choice ข้อที่สี่โฮเทรุโรงแรม ดังนั้นตอบ choice ข้อที่สองค่ะ ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะ ไมนิจิ ฮาจิจินิเดคาเคมัส ไมนิจิ ทุกวัน ฮาจิจิ 8 โมง เดคาเคมัส ออกไปข้างนอก เอามารวมกัน ทุกวันออกไปข้างนอกตอน 8 โมง อ่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโจทย์ข้อที่ 5 นะคะ ให้มาดูตรงไมนิจินะคะไมนิจิก็คือทุกวันนะคะ ทีนี้โจทย์ choice นะคะ ก็จะมีโทคิโดคินะคะ แล้วก็อิซึโมะเนาะ ทีนี้โทคิโดคิเนี่ย choice ข้อที่ 1 กับ choice ข้อที่ 4 นะคะ จะแปลว่าบางครั้ง choice ข้อที่ 2 กับ choice ข้อที่ 3 อิซึโมะจะแปลว่าเป็นประจำ สม่ำเสมอนะคะ ทีนี้ไมนิจินะคะ ตรงโจทย์นะคะ ทุกวันนะคะ ทุกสิ่งที่เราทำทุกวันก็คือสิ่งที่เราทำเป็นประจำนะคะ ดังนั้นก็ให้เราตัด choice ข้อที่ 1 กับ 4 ออกไปเลยนะคะ ก็จะเหลือข้อที่ 2 กับข้อที่ 3 นะคะ ทีนี้ก็ให้เรามาดูโจทย์ตรงคำว่าเดคาเคมัสนะคะ ที่แปลว่าออกไปข้างนอกนะคะ ทีนี้เราก็มาดู choice ค่ะ ให้มาดู choice ข้อที่ 2 ก่อนนะคะ มันเหลือ choice ข้อที่ 2 กับ choice ข้อที่ 3 เนาะ ทีนี้ให้มาดูท้ายประโยคของ choice ข้อที่ 2 ค่ะ 家を出ますนะคะ แปลว่าออกจากบ้าน ส่วน choice ข้อที่ 3 家に着きますถึงบ้านนะคะ ดังนั้นก็จะต้องตอบ choice ข้อที่ 2 ค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ 今夜友達に会いますคนอยากแปลว่าคืนนี้โทโมดาจิ เพื่อน ไอมาส พบ นะคะ เอามารวมกัน คืนนี้จะเจอเพื่อน นะคะ โจทย์ข้อที่6นะคะ ให้มาดูตรงคำว่า คนอยากค่ะ คืนนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูช้อยกันค่ะ ว่าคนอยากจะเหมือนกับช้อยข้อไหนนะคะ ข้อที่1เคียวโนะโยรุ ก็คือกลางคืนวันนี้ ก็คือคืนนี้ ช้อยข้อที่2อาชิตะโนะฮิรุ เที่ยงพรุ่งนี้ ช้อยข้อที่3เคียวโนะ ฮิรุ เที่ยงวันนี้ ช้อยข้อที่4อาชิตะโนะโยรุ กลางคืนพรุ่งนี้ หรือคืนพรุ่งนี้ ดังนั้นก็จะต้องตอบช้อยข้อที่1ค่ะ นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าจะเข้าใจกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ